สวัสดีครับ บรรยากาศยามเย็นที่สวนบอนสีพระทำ EP นี้พาทุกท่านมาดู อัปเดตบอนสีนะครับไซส์ตั้งแม่นะครับ มาดูว่าแต่ละต้นนั้นเจริญเติบโตไปขนาดไหน นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกัน ตู้ฝั่งนี้ก่อนนะครับโอ้ สีแบบดูโหสีแบบสดใสมากนะครับ ดูฝั่งนี้สีสดใสมากๆเลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะไล่กันไปทีละกระถางเลยนะครับผม เริ่มจากฝั่งนี้ก่อนนะครับ ฝั่งนี้ที่เห็นเป็นฟอร์มกอเนี่ยนะครับผมนี่คือสุนทรภู่รู้สึกว่าดอกกำลังจะมานะครับนี่ครับเนี่ยอันนี้นี่ครับนี่ ดอกกำลังจะออกมา อันนี้สุนทรภู่นะครับเลี้ยงเป็นฟอร์มกอเลยนะครับอันนี้คือลงกระถาง10 นิ้วได้เลย นะครับลงกระถาง10 นิ้วได้เลยสำหรับสุนทรภู่ นะครับส่วนใบขาวๆนี่โอ้โหสว่างมากนะครับเห็นไหมครับ เป็นบอนที่กระดูกสว่างมากๆเลยนะครับผม สำหรับ บอนสีเอกราชนะครับเอกราชนี่ตอนโตนะครับยิ่งโตยิ่งสวยนะครับเป็นบอนสีอีกหนึ่งตัวที่ยิ่งโตยิ่งสวยด้วยความเด่นชัดของเส้นใบกระดูกใบสีเขียวนะครับพื้นขาวตัดกันดีมากนะครับซึ่งบอนสีที่มีพื้นขาวและกระดูกเขียวแบบนี้ก็มีหลายๆตัวนะครับหลายๆตัวที่มีลักษณะพิเศษนะครับมีลักษณะเด่นพิเศษว่าจะเป็นดอนเจดีอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าตอนโตเขาก็จะออกชมพูนะครับเพชรนินจินดาอย่างเงี้ยนะครับผมก็จะมีสีออกชมพูชมพูหน่อย ส่วนต้นนี้นะครับที่อยู่ตรงนี้นี่คือ ดำเอสโซอยู่ในตับ2499นะครับ2499อันธพาลครองเมืองนะครับอยู่ที่นี่ก็จะมีดำเอสโซมีแดงใบเล่มีจอร์จฮาวีอย่างเงี้ยนะครับที่พอจะเก็บไว้บ้างนะครับผม นะครับแล้วก็ ฝั่งนี้นะครับจะเป็นตัว มณีล้อมเพชรที่ป้ายไม่ได้ยังไม่เยอะมากนะครับ เป็นมณีล้อมเพชรที่ใบหนา หนามากนะครับหนามากๆนะครับ ใบหนาแล้วก็พื้นหน้าเข้มนะครับเป็นมณีล้อมเพชรหน้าดุนะครับแล้วก็จะป้ายแดงๆนะครับป้ายแดงๆที่ขอบแทบจะ เนี่ยนะครับเนี่ยเขาก็จะป้ายตรงนี้นะครับผม เนี่ยเขาจะป้ายตรงนี้ นะครับบางต้นนี่ให้หน่อมาแล้วนะครับเนี่ยอย่างต้นนี้มีหน่อนะครับ เนี่ยเขาจะป้ายเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยนะครับผม เป็นมณีล้อมเพชรที่ไม่ได้ป้ายโหดป้ายจัดอะไรมากเนี่ยครับผม เขาจะป้ายเล็กๆตรงขอบแบบนี้ เนี่ยครับนี่ เป็นแบบ เรียกว่าอะไรอะด่างแบบว่า <laughs> เป็นเล็กๆน้อยๆนะครับผมขอบกินริมกินขอบนิดนึงนะครับผมส่วนตัวนี้ จริงๆแยกไว้หลายกระถางอยู่นะครับแต่เขายุบไปเพิ่งจะงอกมาเนี่ยครับสำหรับคนที่สอบถามมา ที่ถามหาอาจารย์คงนะครับนี่อาจารย์คงครับอยู่นี่มีอาจารย์คงอาจารย์มั่นอาจารย์จูนะครับผม เนี่ยครับล้วนแล้วแต่เป็นบอนใบหน้ากลมๆมนๆนะครับ อันนี้ก็ตั้งไว้2แม่แล้วครับสำหรับ บ่วงบรรจถรนะที่ทุกท่านได้รับชมไปใน EP ก่อนๆนะครับบ่วงบรรจถร นะครับผมนี่ ส่วนตัวนี้หน้าแดงๆแบบนี้แล้วดู นี่คือไม้จอมต้องมนตรานะครับ ดู สีดุสีเข้มมากครับผมนี่ครับ ต้องมนตรานะครับ นี่เขาจะ นี่ครับกัดแดงตรงขอบแบบนี้ นี่ก็ยิ่งกัดแดงเยอะเลยนะครับผม เป็นไม้จอมเลยนะครับ บอกเลยว่าต้นนี้ให้ลูกดีมากๆนะครับ นี่ยังหน้าไม่เต็มฟอร์มนะครับผม เพราะว่านี่เป็นไม้จอมเขาเพิ่งจะฟื้นตัวนะครับ เพิ่งจะฟื้นตัว แต่บอกเลยว่าต้องมนตรานี่ให้ลูกส่งลูกดีมากๆนะครับ ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับต้นนี้ยิ่งโตยิ่งสวย ยิ่งโตยิ่งเปิดหน้าสวยครับ นะครับเขาจะออกแดงดำนะครับ แดงดำแล้วมันแบบมีเสน่ห์มากๆครับผมสำหรับ ต้องมนตรานะครับ ใครสนใจต้นลูกสอบถามได้นะครับ สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ต้องมนตราตามเบอร์โทรที่ขึ้นให้หรือจะแอด Facebook มาสอบถามก็ได้นะครับ ถัดมานี้ใบด่างๆนี่เริ่มโตแล้วเห็นไหมครับ ที่นี่คือต้องจับตั้งแม่นะครับ เพราะว่าโอ้โห เมื่อเดือนที่แล้วนี่ถามกันเข้ามาเยอะมากรับกันไปจน ทางนี้ต้อง แบ่งไว้ตั้งแม่บ้างนะครับสำหรับมงคลปฐมนะครับ เป็นไม้ด่าง ตัวแรตัวเก่านะครับ ที่มาตีคู่กับ เกาะเกร็ดนี่ครับผมเกาะเกร็ดอันนี้ มงคลปฐมดูครับนี่ อันนี้ ด่างเหลือง อันนี้ด่างขาวก็มีทั้งเหลืองทั้งขาวอยู่ใน ต้นเดียวกันนะครับ แล้วแต่ช่วงระยะเวลาว่าเขาจะออกหน้าไหนนะครับ อย่างเนี่ยเขาตอนเห็นไหมครับใบเบี้ยเขาก็ยังอยู่นะครับนี่ ด่างสวยมากครับนี่ครับ ด่างสวยนะครับ ด่างเป็นแบบสีแบบ เหมือนมีคนเอาคล้ายๆกับเราเทสีสาดสีใส่เงี้ยนะครับ ผมสำหรับมงคลปฐมกับเกาะเกร็ดนะครับนี่ครับ ตรงนี้จะมีเกาะเกร็ด2แล้วก็มงคลปฐม2อันนี้ด่างฮาร์ปเลย นี่ครับ แล้วใบรู้สึกว่าหลอดใหม่จะด่างเยอะมากเลยเนี่ยนะ เห็นทะลุมาแล้วนะครับ แล้วก็มีเขียวสลับ นะครับ นี่เกาะเกร็ดนะครับอันนี้เกาะเกร็ด ไม้แรแบบตัวอมตะเลยนะครับ เกาะเกร็ดมงคลปฐม อยู่ที่นี่ยังมีจำนวนนะครับสำหรับมงคลปฐมเกาะเกร็ดหมดนะครับ เกาะเกร็ดหมดแล้ว แต่มงคลปฐมยังมีเดี๋ยวให้ดูอีกหน้าหนึ่งเกาะเกร็ดอีกหน้าหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาดู นี่โอ้โหเหลืองสว่าง เหลืองสว่างสวัยมากๆเลยนะครับนี่ครับ คือ ถ้าดูจริงๆเนี่ยโอ้โหสีเหลืองสดมากนะครับ ถ้าดู ในแบบด้วยตาเนื้อนะครับ อันนี้เราดูผ่านกล้องยังขนาดนี้นะครับ ถ้าได้เห็นแบบจริงๆเนี่ยอันนี้ใบแรกนะครับนี่ใบใหญ่ๆนี่คือใบแรก อันนี้ใบ2แล้วก็นี่ใบ3แล้วก็มีหลอดใหม่กำลังออกมาแล้วด้วยนะครับ เนี่ยอย่างนี้คือ โอ้โหสวยมากนะครับเขาจะสลับกับ เม็ดสีแดงๆนะครับทำให้ ตัวใบเขามีความโดดเด่นนะครับแดงแล้วยังมีตัวขาวกับชมพูที่จมลงไปอีกนะครับแล้วที่ตัวด่างนะครับยังมีสีจมอยู่ในใบอีกนะครับสีมิ้นท์นะครับผม นี่คือเสน่ห์ของเกาะเกร็ดนะครับส่วนตัวนี้ครับผมหน้าหวานหวาน หน้าเหลืองเหลืองนี่คือศิลาหุ้มทอง นะครับฉายา บอนสีร้อยหน้านะครับผม เนี่ยครับผม นี่ตัวนี้เนี่ยสีทองมาแล้วเห็นไหมครับ สีเหลืองๆนั่นนะครับผมนั่นคือ สีทองนี่สมชื่อแล้วครับผมศิลาหุ้มทองศิลาหุ้มทองนี่มีหลายหน้านะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าหวานหวานนะครับ หน้าหวานหวานแต่บางต้นตอนเด็กหน้าหวานโตมากระเทาะ สีทองออกมาก็มี นะครับอันนี้ครับผมนี่ชมพูเหลืองชมพูทองเลยนะครับนี่ต้นนี้สวยงาม นี่คือแม่พันธุ์ที่ดีเลยนะครับผมแม่พันธุ์ที่ดี ต้นนี้ก็หน้าหวานหวานรู้สึกว่าอ๋อใบก่อนหน้านี้ดูใบก่อนหน้านี้นี่ป้ายแบบมีป้ายแดงด้วยนะครับนี่ ต้นนี้ไม่แน่นะครับผ่าไปผ่ามาถ้าได้ออกหน้านี้ตลอดนี่โอ้โหสุดยอดเลยนะครับจะสุดยอดเลยสำหรับ ศิลาหุ้มทอง สวยมากครับสวยมากๆเนี่ยถ้าได้หน้าแบบเนี้ย จะสุดยอดเลย นะครับ ตัวนี้จะเป็นลูกไม้ใบกลมนะครับอาจจะเห็นไม่ชัดเนาะตอนนี้แสงก็จะหมดละนะครับเป็นลูกไม้ใบกลมส่วนตัวนี้จะเป็น พระประจำวันเกิดปางนาคปรกนะครับสีม่วงๆนะครับวันเสาร์เนาะก็จะออกสีม่วงๆใบยาวๆมีแข้งนะครับเป็นปางนาคปรกส่วนอันนี้ วันศุกร์ปางรำพึงนะครับก็จะออกเขียวฟ้าๆเขียวมรกต นะครับชมพูเขียวแล้วก็จะออกน้ำเงินด้วยซ้ำนะครับออกคือสีตรงชมพูเขียวนะเขาจะมีความผสมผสานออกสีครามครามมรกตนะครับผม ถือว่าใกล้เคียงแล้วนะครับถือว่าพัฒนาสายพันธุ์ใกล้แล้วนะครับ แต่ว่าก็เป็นอีก สีหนึ่งที่ทำยากคือสีฟ้าสีน้ำเงินนี่ทำยากมาก นะครับส่วนตัวนี้เนี่ยโอ้ โหต้นนี้ถือว่าเป็นแม่พันธุ์ที่ดีได้ครับเพราะว่า ต้นนี้เขาจะด่างแบบตรงเนี้ยสวยดีนะครับนี่คือเทพนาคานะครับนี่เทพนาคาเอาไว้ ตั้งแม่ไว้3ต้นแล้วอยู่ตรงนี้อยู่ตู้นี้มี3ต้นแล้วนะครับแล้วมีตู้อื่นอีกเพราะว่าเทพนาคาเนี่ยถือว่าเป็นสารตั้งต้นที่ดีนะครับสามารถพัฒนาสายพันธุ์บอนสีได้ตัวแรๆใหม่ๆได้อีกมากมายนะครับก็เก็บไปอันนี้ก็จะเป็นมงคลปฐมอีกต้นนึงนะครับนี่ครับ ก็เก็บตั้งแม่ไว้พอสมควรนะครับ ราหูอมจันทร์นี่ก็เก็บไว้4ต้นแล้วนะครับผม โอ้เมื่อวันก่อนนะครับเมื่อ2วันก่อนลงภาพราหูอมจันทร์ไปนะครับผมที่ถือเป็นฟอร์มกอใหญ่ๆนะครับคนสอบถามมาเยอะมากนะครับแต่ว่า ก็ไม่พอแต่ว่ากำลังอนุบาลไว้นะครับกำลังอนุบาลไว้เร็วๆนี้นะครับเร็วๆนี้ยัง มีจำนวนอยู่ประมาณ ไม่เกิน 20 ต้นนะครับที่อนุบาลไว้ยังไง รอติดตามหรือว่าใครอยากจะสอบถามจองไว้ก็ได้นะครับสำหรับ ราหูอมจันทร์นะครับ ไปดูภาพใน Facebook ได้นะครับ Facebook บอนสีพระทำนะครับ ตอนโตสวยมากนะครับ อันนี้แค่ยังหน้าเด็กๆนะครับ ตอนโตเขาเปิดหน้ามาสวยมาก มีเม็ดขาวๆหน้าอ้วนๆมนๆแบบฟอร์มใหญ่มากนะครับ อยากให้ไปเห็นภาพตอนโต นะครับ ไปดูได้ใน Facebook นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับผมมหาชัยนี่ก็เป็นบอนป้ายสวยมากครับผม เนี่ยสีแดงสีเขียวสลับกันสวยงามมาก นะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับผมมหาชัย นะครับ โอเคครับ ตอนนี้แสงนะครับ แสงเริ่มจะหมดแล้วนะครับ ก็จะมืดๆหน่อย นะครับ เอาเป็นว่า พาทุกท่านมารับชมได้แค่ตู้เดียวนะครับ เพราะว่าวันนี้ก็เคลียร์บอนสีย้ายกระถางบอนสีนะครับ ก็เลย ไม่ได้เก็บภาพมาฝาก เยอะเท่าไหร่นะครับ ไว้ พบกันใหม่ใน EP หน้านะครับ ช่วงนี้ก็จะมี เดินทางไปปฏิบัติศาสนกิจบ่อยหน่อยนะครับ ก็อาจจะลงเป็นคลิปสั้นๆบ้างนะครับ เป็นช็อตบ้าง ยังไงก็ฝากเข้าไปดูให้ด้วยนะครับ ไปกดไลค์นะครับ กดติดตาม ใครที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามช่องบอนสีพระทำให้ด้วยนะครับ ก็จะได้มาอัปเดตบอนสีให้ทุกท่านได้รับชมกัน และยังมีตัวแร่ๆใหม่ๆอีกหลายตัวเลยนะครับ ที่ยังไม่ได้อัปเดตให้ทุกท่านได้รับชม ยังไงฝากกดติดตามช่องบอนสีพระทำฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับช่องบอนสีพระทำด้วยนะครับ ไว้พบกันใน EP หน้าสำหรับ EP นี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการปลูกบอนสีสุขจากธรรมชาติขอเจริญพร